พูดดังๆนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ อาทิตย์ที่แล้วเป็นการกระโดดขาคู่ใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้คุณครูจะสอนวิ่งค่ะ วิ่งแข่งเลยนะ แต่เราจะมีท่าในการออกตัว เขาเรียกว่าการสปรินต์ตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแอมกับครูว่านจะสาธิตให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรก่อนคะครูว่าน
ยืดกล้ามเนื้อกันก่อนนะคะ เด็กๆเด็กๆยกแขนขึ้นมาค่ะและนับ1ถึง10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆต่อไปเอามือจับไหล่หมุนไหล่ไปข้างหน้า10ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆหมุนกลับหลังด้วยนะคะ
หมุนกลับหลังนะคะ
หมุนกลับหลังด้วยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปมือจับเอว
มือจับเอว
เด็กๆกางขาเล็กน้อยนะแยกเท้าออกนิดนึงหมุนเอว10ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เด็กๆจับเข่า พับเข่า10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไป เราจะฝึกการทรงตัวนะคะเด็กๆยกเข่าขึ้นมา ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างก่อนแล้วเอามือจับเข่าไว้แบบนี้
ค่ะ
ยืนทรงตัวให้ได้เลยนะนับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะยกเข่ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สะบัดข้อมือข้อเท้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค เด็กๆคะเราวอร์มร่างกายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการออกตัววิ่งแข่งกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะ
เด็กๆคะ เด็กๆมาดูนะคะ อันนี้เป็นลู่วิ่งของเราค่ะ เห็นไหมคะ เราจำลองมาเป็นลู่วิ่งนะคะ และอันนี้คือเส้นจุดสตาร์ท วิธีการเป็นนักกีฬาที่ดี วิธีการออกตัวนะคะ เด็กๆต้องยืนขาคู่แบบนี้นะคะ ยืนขาคู่ ถอยขาที่ถนัดข้างใดข้างหนึ่งของตนเองนะคะ ครูแอมถนัดข้างขวา ครูแอมจะถอยขามาระหว่างตรงนี้นะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ และครูแอมก็จะนั่งลง นั่งลงแบบนี้ มือระนาบกับเส้นเรานะคะ มือระนาบ อันนี้คือท่าเข้าที่ก่อนออกวิ่งนะคะ คือท่าเข้าที่ แต่ถ้าระวัง เราใช้ปลายเท้ากับขาด้านหลังนะคะ ดันขึ้นมากระดกก้น อันนี้คือท่าระวัง พอระวังเสร็จ เราได้ยินเสียงนกหวีด เราวิ่งเลย หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวคุณครูแอมทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ยืนอย่างนี้นะคะ เข้ามาอย่างนี้ ถอยขาหลัง นั่งลง หัวเข่าอยู่ระหว่างส้นเท้าอีกข้างหนึ่ง มือทำท่าแบบนี้ปีกนกนะคะ อันนี้คือท่าเข้าที่ เด็กๆต้องทำท่าเข้าที่ โน้มตัวไปข้างหน้า พอครูแอมบอกว่าระวัง เด็กๆใช้ก้นกระดกขึ้นมาเลยค่ะ ระวัง อันนี้คือท่าระวัง เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีด เด็กๆพร้อมวิ่งเลย หนึ่ง สอง สาม เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอทำได้ไหมคะ คุณครูออกแบบตัวอย่างให้ดูแล้ว เด็กๆ ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ แล้วที่สำคัญ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปส่งมาให้คุณครูแอม คุณครูว่านดูด้วยนะคะ คุณครูมีคะแนนให้เด็กๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าในอาทิตย์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ